โอเคครับสวัสดีครับผมสวัสดีสุภาพบุรุษสุภาพสตรีครับผม มาอยู่กับบุรุษผู้หน้าตาดี <laughs> พามาตีมิ้มพี่น้องเทสร่างกายวันที่สองครับ ออกหามิ้มตั้งแต่สิบโมงพี่น้องสิบโมงกว่า ตอนนี้เที่ยงกว่าแล้วครับเพิ่งเจอรังแรกพี่น้อง ออกมาหาไม้เก่าที่เคยได้นะครับเป็น ไม้ข้างคลองนะพี่น้องที่ว่าผมเคยมาตีซ้ำเขาอะครับ มารอบนี้ก็ซ้ำอีกแล้วพี่น้อง <laughs> มีรอยเดินหาอีกแล้วครับโอ้แน่นอนจริงๆพี่น้องเดินมาพยายามเคาะ ข้างทางดูครับเหมือนเขาจะไม่ได้เดินข้างทางเขาเหมือนก็ตรงดิ่งไปตรงที่เขาเคยเจอเยอะๆเลย ตรงข้างทางตรงนี้ไอ้ข้างคลองกันเลยเขาเลยไม่ได้หาก็เจอรังหนึ่งพี่น้องหัวน้ำหวานปิดตาดีครับ แต่รังเล็กไปหน่อยเดี๋ยวให้ดูครับผม นี่ครับผม ไม่รู้จะเห็นไหมแสงมันจ้าครับ ตัดมันก่อน อ่านี่ครับโอ้เสียบ นี่ครับผมปิดตาดีครับ อ่ะดู ลมไม้ครับนี่พี่น้อง หัวน้ำไม่ใหญ่ครับ แต่น้ำเต็มนะ ประมาณ แปดสิบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับผม โอ้ดีจังเลย <laughs> ตอนนี้ต้องรีบสะสมน้ำหวานพี่น้องใกล้หมดแล้วนะครับ ไม่รู้ว่าจะหาได้อีกเยอะแค่ไหนนะพี่น้องเพราะฝนก็เริ่มตกแล้วนะครับ ไปเสียดายช่วงนี้ถ้าไม่ปวดหลังน่าจะได้เยอะอยู่ นั้นมาติดปวดหลังพี่น้อง โอ้เซ็งเลยไปครับ หาต่อครับ หลังที่สองมาแล้วพี่น้องห่างจากหลังแรกประมาณ ห้าเมตรได้มั้ง <laughs> อยู่ตรงไอ้ต้น อะไรนะ ต้นมันเหมือนเดิมครับอยู่ริมคลองนะครับ คนหาคนก่อน ก่อนหน้านี้เขาหาเขาไม่ได้หาแบบนี้พี่น้องเขาน่าจะหาเฉพาะแบบ แบบเห็นง่ายๆอย่างเงี้ยเออโล่งๆอะไรประมาณเนี้ย หรือไม่ก็ ไปหาตรงที่เขาได้เยอะๆอยู่แล้วนะครับโอเคเดี๋ยวจุดแป๊บนึง เพราะว่าเขามาก่อนเขาต้องรู้เขามาก่อนแล้วก็เขาต้องรู้ว่าตรงไหนมีมีเยอะอะไรอย่างเงี้ยพี่น้องก็น่าจะพุ่งเป้าไว้ที่ตรงนั้นเลยนะครับ ทำให้ข้างคลองนี้เขาไม่ได้หา เสร็จเรารังใกล้เคียงกับตะกี้นี่ครับผม อ่ะโอเคผมไปไปดูกันเลย โอ้ยรังใหญ่นี่หวะผมนึกว่ารังเล็ก รังใหญ่ทุกคน นึกว่ารังเล็ก ขอเข้าไปแป๊บนึง โอ้ยเสียงอันตรายด้วยแบบนี้พี่น้อง อาจจะบินมาทำร้ายเราได้ครับ เดี๋ยวขอเป่าควันแป๊บนึงพี่น้องไม่ถนัด โอ้โห ปิดตาพี่น้อง ปิดตาสนิทเลยชาปูเลยครับ ตรงนี้นี่นี่ตรงนี้คือหัวน้ำนะครับผมน้ำหวาน ส่องประกายออกมาโอ้โหปิดตาสนิทเลยพี่น้อง สวยมาก โอ้ย คุ้มจริงหายไปหลายวันคุ้มจริงๆ อุ้ย แจ่มเลยพี่น้อง โอ้โห สุดยอดโอเคครับผม ไปตัดไปเจอข้างบนครับ โอ้โหคุ้มค่าพี่น้อง ดูดิ โอ้ปาดสามเหลี่ยม ยังก็ผึ้ง ต่างดาวงั้นนะ <laughs> มิ้มต่างดาว โอ้โหดูครับ ยังแจ๋วเลยพี่น้อง โอ้ปิดตาสนิทเลย โอ้ยโอ้ย โอ้ จะล่ำกกหูมาแล้วครับ เอ้ยยังอยู่ที่เสื้อหรือเปล่า โอเคพี่น้องโอเค โอเคพี่น้องเดี๋ยวขอแพ็คก่อนครับ ไป สวยงามมาก โอ้แจ๋วเลย รังที่สามมาแล้วครับผม อยู่ติดๆกันเลย ดงมิ้มมาแล้วพี่น้อง ท้ายฤดูกาลยังมีดงมิ้มให้หาอีกครับโอ้โห คนที่เขาหา ก่อนหน้านี้เขาหายังไงครับผม โชคดีเหลือเกินที่เขาหาไม่ค่อย แม่จะบอกไม่ชำนาญก็จะกระไรอยู่พี่น้อง นี่ครับเขาไม่ได้หาขอบขอบครับ หวานเจี๊ยบเลยอย่างนี้ โอ้โหปิดตาด้วยพี่น้อง ปิดตาด้วยพี่น้องเอ้ย นี่ รังอ่อนครับ อือ รังสวยเลย รังอ่อนรังอ่อน รังเจียวเลยครับ ผมเคาะปุ๊บนี่เขาบินมาจัดการผมเลยนะผมรีบจุดควันเลย เลยไม่โดนครับ โอเค ไปเรียบร้อยครับผมเดี๋ยว ตัด ไปเจอกันข้างบนครับผมสักครู่นะครับ โอเคนี่ครับ ไม่เต็มนะพี่น้องฝนตก แต่ก็สวยถือว่าใช้ได้เลยครับ ปวดหลัง โอ้ยก้มนานก็ปวดครับ โอเค เอารังขึ้นครับครับผมไป รังที่สี่มาแล้วพี่น้อง อยู่ริมคลองเช่นเคยครับแต่ว่า คนละที่กันพี่น้องวันนี้ผมมาหามิ้ม เอ่อข้างคลองจุดที่คนมองข้ามนะครับ เป็นข้างคลองที่คิดว่าไม่น่าจะมีมิ้มดูผ่านๆอะไรแบบเนี้ย เอ่อสามรังที่ได้เนี่ยคือใช่เลย ไม่มีคนหานะครับผมไม่เคาะไม่อะไรถ้าเป็นแบบนั้นคือเคาะอย่างเดียวพี่น้องเคาะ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 ดูนะครับผมถ้ามันมองไม่เห็นนะอย่างผมปวดหลังนะคือผมก็จะไม่แหวกไม่อะไรผมเคาะอย่างเดียว ก็มาเจอรังที่สี่นี่คืออยู่ต่ำ อยู่ต่ำนี่ตรงปลายตลิ่งเนี่ยครับโอเคพี่น้องเดี๋ยวพาไปดูครับรังไม่ใหญ่แต่ต้องลุ้นหัวน้ำหวานว่าเป็นแบบไหนนะครับผม ไปดูกันครับผม เดี๋ยวขอส่งกระบอกควันไปก่อนครับ ส่งกระบอกควันไปก่อน อ่ะนี่ครับ เฮ้ยหัวน้ำ หัวน้ำเป็นแบบไหน เอ้ยโอ้โหเป็นรูพี่น้องเอ้ยแต่น่าจะมีน้ำหวานอยู่นะ เป็นรูครับผม เป็นรู เป็นหูหู โอ้โหเดี๋ยวแป๊บนึงนะพี่น้อง ขอตัด ชัดๆก่อนนี่ ตอนนี้ไมค์โทรศัพท์ผมหายนะครับ ไมค์ที่ผมใช้นะครับ ลูกสาวผมเอาไปเล่นหายเลยพี่น้อง หาไม่เจอเลยครับ ยังไม่ได้บอกแม่เขาเลยให้เขาซื้อให้ใหม่ นะผมลูกสาวเปิดกระเป๋าได้ผมเปิดกระเป๋าทิ้งไว้นะเวลาผมถึงบ้านผมก็จะลงเอาโทรศัพท์แล้วไม่ได้ปิดกระเป๋า เรียบร้อยเลย หาย <laughs> โอ้เซ็งเลยครับ มันจะมีเสียงก็แก๊กก็แก๊กนะพี่น้องถ้าไม่มีถ้ามีไมค์นี่คือมันจะช่วยลดเสียงรบกวนนะฮะ โอ้ย โอ้เป็นรูครับพี่น้องเดี๋ยวมันดูน้ำหวานพอจะมีบ้างไหม ถ้ามีก็เอานะถ้าไม่มีก็ไม่เอานะพี่น้องไม่รู้จะเอารังไปทำอะไร เดี๋ยวนะผมขอเคลียร์ก่อน มาดูด้วยกัน เฮ้ยมีอยู่พี่น้องมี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  มีอยู่ครับเห็นไหม แต่มีไม่มาก น้ำหวานก็ไม่ได้ใหญ่อะไรครับ อ่ะโอเคตัดพี่น้องเอาก็เอา เอาดีกว่า เก็บเล็กผสมน้อยครับ ไปขอตัดแป๊บนึง ร่างโอเคเลยนะพี่น้องถึงหัวน้ำทำไม่ใหญ่ก็งงเหมือนกันนะเป็นทำไมทำเล็กจัง ดูครับ โอ้โหน้ำหวานครับอลางช้างอำช้ำอึ้งชึงอือหือ สุดยอดพี่น้อง โอ้ยน้ำหวาน น่ากัดจริงๆไปพี่น้องเก็บ แพ็คครับผมรังนี้ก็แขวนไว้นี่แหละ <laughs> นะครับผมให้เขาฟักตัวต่อโอเคไป ต่อครับ เป็นระยะทางกลับบ้านพอดีนะครับผม โอเคครับผมตอนนี้มาถึงบ้านแล้วครับผม ก็มาถึงก็อาบน้ำอันนี้ครับผมก็วันนี้ก็ไปเช็คร่างกายวันที่สองนะครับ ผมเท่าที่ผมสังเกตดูคือ ผมเดินเดินหาไกลๆไม่ไม่ค่อยปวดนะพี่น้องเดิน เอ่อเดินไกลๆได้แต่ยังแบกน้ำหนักกระเป๋าเป้น้ำหนักไม่ได้นะครับ ใส่น้ำใส่น้ำไม่ได้ ผมจะเอาใส่น้ำขวดเล็กเป็นแค่นี้แล้วก็จิบๆเอาพี่น้องทนหิวเอา ก็เวลาลุกนั่งได้นะผมแต่เวลาขี่รถไม่ได้เลยพี่น้อง ผมขี่รถประมาณสิบนาทีกว่าๆเนี่ย ต้องจอดแล้ว ไม่ไม่ไหว นะครับต้องจอดจอดพักแล้วก็ขี่ต่อ นะครับผมต้องยืดแบบ ขึ้นมายืนเนี่ยเออได้แต่ถ้านั่งเหมือนนั่งปุ๊บมันกดตรงหลังมั้งได้ยังไงไม่รู้อ่ะมันนั่งแล้วมันปวดครับ นั่งกับพื้นก็ไม่ได้ครับต้องนอนเอาผมจะนอนเอาครับตลอดเนี่ยนั่งแบบเนี้ย พักหนึ่งก็ต้องยืนมันก็เดินเอาครับเดินได้วิ่งได้แต่นั่งไม่ได้ครับพี่น้อง ขี่รถไกลๆไม่ได้ คิดว่าถ้าทำคลิปเต็มระบบ ขี่รถเป็นร้อยโลเงี้ย ไม่น่าไหวครับ <laughs> ผมว่าได้เข้าโรงพยาบาลแน่นอนเลย พอไม่น่าจะกลับไหวครับวันนี้ก็
กินไม่ทันตะวันกับหนูปังไหม
พอขี่รถกลับบ้านก็โอ้โหปวด ห่างจากบ้านแค่ประมาณสิบกว่าโลเอง สิบโลนิดๆสิบห้าสิบหกโลเอง ขากลับอย่างเดียวนะครับ ยังปวดเลยพี่น้องตอนนี้ก็ ถือว่าโอเคอยู่นะดีกว่าช่วงนั้นแหละดีกว่า สามสี่วันที่ผ่านมาครับดีขึ้นเรื่อยๆเพราะผมก็อาศัยกายภาพบำบัดเอาแล้วก็ประคบน้ำร้อนนะครับ เพราะว่าเวลาอยู่กับลูกมันไม่ค่อยได้ไม่ค่อยได้ประคบไงเพราะว่าลูกค่อนข้างจะซนนะครับต้องดูตลอด ก็ประมาณนี้พี่น้องเดี๋ยวผมจะพยายาม กายภาพบำบัดให้มันหายไวๆจะได้ทำคลิปแบบเต็มที่ไวๆนะพี่น้องน้ำผึ้งน้ำผึ้งตัวนี้ก็ใกล้หมดแล้วครับ ก็ อาจจะต้อง ทดลองไปลองปีนต้นไม้ดูบ้างผมเจอมิ้มสูงๆนี่ผมยังไม่ตีนะพี่น้อง รังใหญ่บ้างรังเล็กบ้างขนาดกลางบ้าง ผมปล่อยทิ้งเลยผมเอาระดับพื้นอย่างเดียวครับ ก็มีหายบ้าง <laughs> ก็มีผมลองขี่ผ่านๆไปดูก็มีหายบ้างก็มีแต่บางบางรังก็ยังอยู่นะแต่ก็ไม่เป็นไรถ้าเกิดหายก็ไม่เป็นไรครับ คือมันยังไม่กล้าปีน กลัวลงมาแล้วกระแทกที่จังหวะแล้วมันจะหนักกว่าเดิมครับก็ประมาณนี้พี่น้องฝากติดตามและแชร์ผม นี่ฮะสำหรับ ผจญภัยที่บ้านนอกนะครับผม เจอกันคลิปหน้าครับนี่ก็ จริงๆไอ้ตรงที่สามรังผมลืมบอกไอ้ตรงที่สามรังเนี่ยที่ผมได้เนี่ย ถ้าไปต่อก็มีอีกนะเพราะว่าตอนผมไปตีเขาก่อนนะมันยังมีอยู่ แต่ว่าไปไม่ไหว น้ำหมดก่อนแล้วก็ ขี่รถนานๆแล้วมันจะปวดนะมันต้องขี่อ้อมไปอีกทีนึงเอออ้อมไปอีกค่อนข้างจะไกลอยู่อีกหลายโลอยู่ ก็เลยตัดสินใจกลับขากลับก็แวะดูอีกทีหนึ่งก็ได้มาอีกรังหนึ่งครับ ก็ประมาณนั้นพี่น้อง <laughs> ยังเดินหาไกลๆไม่ได้เจอหลายที่น่าหามากแต่ว่า มันยังขี่รถไกลไม่ได้พี่น้องเออก็เลยอ่ะ เอาเท่าที่ได้ก่อนครับผมตอนนี้ก็ กายภาพบำบัดเอาขอบคุณทุกคนที่เป็นห่วงนะครับผมขอบคุณมากครับผมผมพยายามจะให้หายไวๆ นะครับผมกลับมาทำคลิป มันๆเหมือนเดิมครับผมเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบายสวัสดีครับ